สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 13 นะคะ 13 นะคะมิถุนายน 2566 ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนำแนวทางดีๆที่ไปเขาชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องจ๋านะเอาเป็นแบบนั้นกันใครต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์มาค่ะพี่น้องค่ะ นะคะตอนนี้ก็มีโปรนะคะดูดวงโชคลาภการเงินเพียง 199 เท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษมาดูกันค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นไพ่ตัวตนใบแรกนะก็จะขึ้นราชาถ้วยนะสำหรับไพ่ราชาถ้วยนั้นอารมณ์ดีเป็นพิเศษสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ดูว่าอารมณ์นะคะกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มนะคะเจ้าชู้เล็กๆอารมณ์ดีๆสายเปย์นิดๆนะคะค่อนข้างอารมณ์ดีนะคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้เขาบอกว่าให้ระมัดระวังบริวารนะคะหุ้นส่วนไม่ได้นะคะหุ้นส่วนไม่ดีนะคะหรือไม่ก็ให้ระวังคู่แข่งทางการค้านะคะนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังนั่นคือบริวารนะคะในส่วนของนะคะบริวารของพี่น้องวันอาทิตย์ไม่ค่อยโอเคค่ะในวันพรุ่งนี้ขึ้น3ดาบส่วนในเรื่องสุขภาพก็ยังคงระมัดระวังนะคะไขมันความดันนะคะพี่น้องจ๋านะในส่วนของหัวใจนะคะนี่อย่างนี้นะโรคอ้วนหรือเปล่าเบาหวานเป็นไหมนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ขานะดูแลตัวเองดีๆด้วยค่ะแล้วก็บางท่านก็อาจจะรอจังหวะรอโอกาสนะคะที่จะรอคอยเรื่องอะไรรอคำตอบเรื่องอะไรอยู่นั่นเองค่ะเอาละค่ะขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยนะทุกอย่างโอเคดีขึ้นนะถ้าใครณขณะนี้ไม่สบายอยู่นะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะก็นะคะสุขภาพก็จะดีขึ้นตามลำดับนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ว่าอย่างนั้นกันนะระมัดระวังเรื่องของบริวารหุ้นส่วนค้าในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข 5 3 9 1 5 3 9 1 ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์มาค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันจันทร์นะคะ เดินทางหรือเปล่าคะ นะคะในส่วนของ กิจการการงานดีนะคะหรือรอข่าวอะไรอยู่นะก่อนหน้านี้ก็ได้รับข่าวดีสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ นะคะมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ก็ในวันพรุ่งนี้ก็สามารถแก้ไขได้จัดการได้นะคะเป็นอย่างดีนะคะด้วยไพ่ ดาบสมมงกุฎนั่นเองค่ะนะคะส่วนเรื่องเงินหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะการเงินอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะก็ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการเงินละค่ะพี่น้องขาสามารถที่จะเก็บเงินได้ทีละเหรียญทีละเหรียญแล้วนะสำหรับบางท่านส่วนนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันพรุ่งนี้ก็คือระวังนะคะบริวารจะทิ้งภาระงานหรือทิ้งความเดือดร้อน ไว้ให้กับพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้นะอย่างบอกก็คือเรื่องของ นะคะทิ้งในลักษณะของภาระงานนะ หยุดงานโดยไม่บอกไม่กล่าวเนี่ยและเราต้องทำงานแทนนะว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋าให้ระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข6 1แล้วก็8 5 6 1 8 5ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอังคารขึ้นไพ่ชัตริกนะคะพยายามที่จะปรับให้เกิดการสมถะสมดุลนะทุกเรื่องในเรื่องของรายรับรายจ่ายนะคะหรือการใช้ชีวิตก็แล้วแต่นะในวันพรุ่งนี้หลายท่านก็น่าจะออกเดินทางนะพักผ่อนไปด้วยในตัวหาลูกค้าด้วยนะหลั่นล้าไปแล้วนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารเดินทางจริงๆด้วยนะคะเดินทางนะไปหาหมอก็ได้ไปแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้สำหรับ6ดาบนะคะพี่น้องค่ะนะคะอ่ะแน่นอนเลยค่ะเรื่องเงินดีเยี่ยมเรื่องกิจการโอเคเรื่องของนะคะ กิจการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินก็ดีเยี่ยมนะคะใครที่ทำเกี่ยวกับนายหน้าขายที่ดินก็จะได้รับคำตอบนะคะในวันพรุ่งนี้นะปิดการขายได้ว่างั้นพี่น้องวันอังคารนะคะ ฉะนั้นแล้ว10 ดา10 เหรียญก็คือไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะ แล้วก็ทรัพย์สินด้วยค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลข ประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข1 0 6 1 1 0 6 1ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางวัน นะคะพุธกลางวันนั้นทะเลาะกับใครหรือเปล่าคะนี่บ้านแตกบ้านแตกบ้านพังเลยนะถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็นะคะในวันพรุ่งนี้ก็อย่าให้เลยไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะแล้วก็พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะมี1เรื่อง2เรื่องนะคะที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่หรือมีปัญหาอยู่นะคะรับดาบเอาไว้นะถ้ามันหนักนะคะพี่น้องค่ะก็ให้พี่น้องวันพุธกลางวันนะหาที่ปรึกษาละค่ะนะหรือมีความลับอะไรเอาไว้เนี่ยนะคะพี่น้องขาปิดบังบริวารเอาไว้เนี่ยนะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะเตรียมแผนให้ดีก็คือหมายความว่า จะมี ความลับของเรานั้นจะถูกเปิดเผย นะ นะคะพี่น้องขานะเขาเรียกว่าความลับไม่มีในโลกนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะใครที่มีความลับเรื่องอะไรอยู่นั้น ก็เตรียมวางแผนใหม่นะความลับของเราจะถูกเปิดเผยละค่ะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนั้นกันเนาะและก็แต่ยังไงแล้วก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีคนให้คำแนะนำปรึกษาเป็นอย่างดีนะคะก็ขึ้นไพ่The Hermit โทษนะขึ้นไพ่ The Hierophant นะไพ่หมายเลข5ไพ่พระนะก็แสดงว่ายังไงแล้วด้วยบุญกุศลที่เราได้ทำมาน่ะถ้ามีปัญหาอย่างที่ว่าเนี่ยไม่เกิดความเสียหายค่ะพี่น้องค่ะแก้ไขทันนั่นเองค่ะนะให้สบายใจได้ค่ะ ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะอุบัติเหตุเนาะเจ็บไม้เจ็บมือนะคะโดนของแหลมทิ่มแทงนะระมัดระวังค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับ เลข บ้านของเรานะเกี่ยวข้องกับบ้านช่องของเราค่ะและก็เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข167นะคะและก็5 1 6 7 5ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางคืนนะคะไพ่ใบแรกขึ้นไพ่เครดิตนะคะพี่น้องค่ะยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางคืนนะยังมีเครดิตอยู่ยังมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะ นะ และก็ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ค่ะนะอย่าอารมณ์ร้อนเหมือนเด็กๆนะคะพี่น้องคะอย่าเป็นเด็กดื้อและก็บางท่านก็อาจจะเริ่มงานใหม่เริ่มโปรเจกต์งานใหม่นะคะสอบงานติดว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องขานะไพ่หนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่งานที่ดีเยี่ยมเลยรอเงินได้เงินค่ะโชคดีนะคะรวยค่ะในวันพรุ่งนี้นะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินโชคดีในเรื่องของเงินและเงินก็เป็นเงินสดๆด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะในวันพรุ่งนี้เยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับ มีคนมอบให้ส่งให้หรือไม่ก็เป็นเลขประจำตัวของเราก็ได้ค่ะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข6 1 5 9 6 1 5 9ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันพฤหัสบดีก็มีพลังนะคะเหมือนเด็กๆเลยนะคะเรื่องงานนะคะดีเยี่ยมนะคะมีไฟมีพลังนะมีแรงผลักดันนั่นเองค่ะนะคะนะมีพลังแล้วก็เหนื่อย เคลียร์งานงานหนักงานเข้านะคะแต่ยังไงแล้วก็สำเร็จด้วยความที่เราอดทนขยันนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะนะคะแล้วก็เป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานก็ไม่ต้องเป็นห่วงเขาละค่ะนะเราทำปัจจุบันดูแลเขาปัจจุบันให้ดีนะอนาคตก็ไม่ต้องไปเครียดนะคะดีแน่นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะและก็ในเรื่องกิจการการงานดีเด่นจริงๆนะคะใครที่ขายของออนไลน์ก็จะมีออเดอร์เข้ามาค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะมีออเดอร์รัวๆเข้ามาค่ะ มีคำตอบโชคดีในเรื่องหุ้นส่วนนะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีได้ด้วยนะสองไม้เท้านะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข1762 1762ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันศุกร์ขึ้นไพ่แช่เวทมนต์นะคะเซนส์พิเศษแรงเวอร์นะคะหรือวางแผนอะไรเอาไว้ก็ลงมือทำได้เลยค่ะจะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะและก็งานหนักเหมือนกันนะคะ นะเป็นผู้หญิงแกร่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้นำทัพนะคะแล้วก็แก้ปัญหาได้ถ้ามีปัญหามีปฏิภาณไหวพริบนะคะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้นะคะเรื่องเงินดีเยี่ยมนะคะมีนายทุนมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินมีเครดิตนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะดีนะคะทั้งงานและก็เงินเลยค่ะนะคะเงินเข้าไม่หยุดไม่หย่อนนะคะแต่ว่าเรื่องเงิน นะคะ เมื่อมีเงินเข้าก็มีเงินที่จะต้องใช้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องรถของเรานะคะค่างวดรถค่าประกันรถหรืออย่างไรนะคะ พี่น้องวันศุกร์นะไม่เป็นไรค่ะยังไงแล้วเนี่ยให้มีเงินเข้ามาเราก็จะได้แก้ปัญหานั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกิดขึ้นจากเซนส์พิเศษของเรานะคะ หรือว่าเลขรถของเราก็ได้ค่ะ แล้วก็เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข1854 1854ค่ะ พี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันเสาร์ได้ร่วมฉลองความสำเร็จนะก่อนหน้านี้เรื่องอะไรเอ่ยนะคะคำว่าฉลองความสำเร็จนะคะเฉลิมฉลองนั่นเองทุกเรื่องนะในวันพรุ่งนี้ก็กังวลในเรื่องของการเงินนะคะ มีความรู้สึกว่าเงินไม่พอเพียงเงินเข้าฝืดเหมือนขอทานประมาณนั้นอย่าได้จิตตกนะคะ พี่น้องค่ะนะเรื่องเงินเนี่ยบริหารจัดการเข้านี่เห็นไหมหัวห้อยหัวทิ่มเลยนะคะหัวห้อยหัวทิ่มเลยในวันพรุ่งนี้ เรื่องของว่าจะต้องใช้เงินแล้วกังวลว่าจะมีเงินเข้ามาไหมมีนะคะไม่ต้องกังวลแล้วค่ะมีบริวารคนในครอบครัวนะคะ ช่วยเหลือกันนะว่าอย่างนั้นนะในส่วนของครอบครัวคนรักเนี่ยจะช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์ได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องของการเงินให้มันมากนักนี่อย่างนี้นะคะ หัวห้อยหัวทิ่มเลยเครียด ระวังสุขภาพด้วยนะปวดหัวปวดไมเกรน นะคะปวดหัวปวดไมเกรนเนี่ยนะคะ ความดัน ดันต่ำนะคะภูมิแพ้ได้ด้วยพี่น้องวันเสาร์ค่ะระมัดระวังค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะ เป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับบุคคลในครอบครัวของเราค่ะ และ เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข3 5 1 2 3 5 1 2ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภมีเงินเข้ามือค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ